ตอนนี้นะคะก็มาต่ออีกคลิปแล้วนะคะ คือบอกจริงๆว่าเราเพิ่งตื่นนะ เราก็ลองมาใส่อิสลามดูวันหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปใส่นะคะ เราต้องมีหนังยางก่อนนะ เสียงพี่แหบๆนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ได้แบบง่วงอะทุกคน แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์เสาร์ติว ติวไง ติวแล้วสังเกตว่าใส่ชุดเดิมนะเพราะใส่ชุดเดิมไม่มีเวลาอาบน้ำใส่ชุดเดิมไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเดิมพูดง่ายๆมาทุกคนมาจ้ะ เราจะเป็น ครูสอนอิสลามทั้งทีเราก็ต้องสวยไว้ก่อนนะนะ แต่เรื่องผมไม่ต้องกังวล จริงๆเราไม่ใช่อิสลามหรอกแต่เราสั่งมางั้นๆแหละ จริงๆมันคือผ้าของคนอินเดียนะ เราเก็บ ตอนเราไปอินเดียเราไปซื้อของมา ก็เราก็เจอผ้านี้ จะได้ไปซื้อไปซื้อมาเพื่อจะได้เข้าสู่การ การเรียนด้วยเพราะนักเรียนไม่ค่อยชอบเรียนเท่าไหร่ เอาก็มาตั้งนานอะ เป็นเก้าอี้จง เราขอตัวไปมัดก่อนได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะ ขอตัวไปมัดก่อนนะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นเรียบร้อย มันอึดอัดมากอะ อย่างน้อยมันก็สวยอะ มันแน่นมากเอาจริงๆ เราต้องใส่แมสด้วยไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ เราขอไปถ่ายอินสเตชันแป๊บหนึ่ง
เราดูว่าเข็มยาวชี้เลขไหนนะ
ชี้เลขอะไรอ่ะ
โทรศัพท์
เสร็จละ
นาฬิกาต้องดูตรงโทรศัพท์ก่อนเลยสิบหกจุดอะไร
หาสิบหกจุดสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดอะ
หนูเป็นคนอิสลาม อิสลามห้ามกินไก่ แต่เราชอบกินไก่เนาะ ไปสอนนักเรียนกันเผื่อวันนี้มีข้าวมันไก่เราก็กินไก่ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอิสลามกินไก่ได้แต่ห้ามกินหมูนี่หว่า <laughs> ห้ามกินหมู มีครั้งหนึ่งมีเพื่อนมา ตอนปน่าจะเออปหนึ่ง ก็คือว่าชวนชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านไง อืม ขอไปถ่ายอินสเตชันไม่รู้แปลว่าอะไร ขอไปถ่ายก่อน ช่วยฉันด้วยนะ เดี๋ยวไปไปไปเลย ช่วยฉันด้วยนะ อย่ากอดฉันไว้อย่างนี้สิ ฉันไม่ชอบ ลูกเราอยู่ได้ไม่นานหรอกคุณ เพียงแค่คุณปล่อยฉันนะ อ้า ลาก่อนนะคุณ คุณ ได้ไหม ก็คือเสื้อเราอ่ะ มีอันนี้อยู่แล้ว มีแค่ข้างเดียวด้วยอีกข้างนึงไม่มี อีกข้างนึงก็แค่เป็น สวัสดีค่ะ ผมจะเองก่อน ผมจะคือคือคือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน สัตว์พุทธพ่อไอ้สักกะละแผลจี เราไปสอนนักเรียนกันเด็กๆก่อนไป ไปตอนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็ต้องไป สอนแบบสงบสงบ ตอนสุดท้ายเราจะมีไล่ล่านักเรียน นักเรียนเพิ่งดูนั้นไป เราก็ต้องปิดตานิดนึง ไปดูกันเลย จะดี ฉันเป็นครูคนใหม่ของที่นี่ ซึ่งครูเธอเคยบอกหรือเปล่าว่าถ้าเล่น Pop It ถ้าครูคนนี้เล่น Pop It จะโดนจับล้างเข้าคุก แล้วทำไมเธอเล่นล่ะ ก็ ยังบอกไม่ได้ ต้องรอถึงตอนโรงเรียนแต่เธอห้ามออกจากห้องนี้แล้วก็ช่วยกันล็อกประตูให้ล็อกให้ฉันหน่อย ฉันมีอะไรให้เธอเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ปล่อยให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ไปซื้อขนม แต่ยังไม่ให้กิน นี่ เธอไปล็อกประตูมาให้หมดห้ามให้ใครเห็นพวกเรา ฉัน บอกไม่ได้ เออไทย
ปิดไป
นี่พวกเธอรู้ไหมว่าในหนังเรื่องนั้นเขาเป็นเคยแสดงหรืออาจจะเป็นจริงเป็นจริงหรอ นี่ฉันเปิดหน้าโฉมจริงแล้วนะ พวก ไม่หรอก ว้ เธอไม่มีวันรอดไปจากฉันและแกก็ห้ามไปบอกคนอื่นละกัน ครูแกล้งเฉยๆอย่าไปบอกคนอื่นเขานะไปเลยอย่า ว้าวพระเจ้าบอก ครูเอง แต่ใครล่ะก็ครูไง เงาของข้าวกาโกแค้วเนี่ย อ่ะลองใส่ใครอยากใส่เตี๋ยวไหมไม่เอาดีกว่าน้องเป็นหมา เราจะแสดงเป็นชาวอินเดีย แต่พรุ่งนี้นะคะเราจะให้ตัวจริงมาแสดงเลย ตัวที่เขาแสดงอะ เราไปดูกันแต่วันแต่เราก็จะแต่งไปด้วยนะแต่งกับเขาด้วย จะแยกให้ออกว่า เราอ่ะจะแยกเราอ่ะจะแกล้งว่าสลับร่างกันไง อืมเราก็ใช้วันนี้วันเดียวแหละนักเรียนคงจะจับได้แต่นักเรียนจนเออตอนที่เรามานี่แหละเพราะว่ามีสองคน และเราก็จะไม่เถียงกันเราทำเป็นสนิทสนมกัน แต่จริงๆคือคือเราไม่สนิทเลย เราไม่รู้จักเขามาก่อนนะเอาจริงๆอะเอาง่ายๆ เราก็จะเป็นผีสาว สวัสดีค่ะพี่ คือเป็นนักแสดงมันยากลำบากขนาดนี้เลยหรือเปล่าคะ แค่ต้องมีอันนี้ค่ะอ๋อพี่เขาเอามาให้เรา ขนมาเยอะนะ ตอนนี้น้องๆก็รู้กันหมดแล้วก็พาไปกินข้าวกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลากิน พอหมดแล้วก็มาเจอเรา นี่ เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายถ่ายซุ่มซุ่มกล้อง เราจะแอบนั่งตรงเปนะแต่นักเรียนคงไม่สังเกตเห็น มันจะอยู่ไกลนู่นเลยค่ะทุกคน เราจะค่อยไปที่หลัง การเป็นตัวจริงแค่เราต้องมาส่องกระจก ดูซิว่าเราจะไปได้เหมือน นี่ไหมอุ้ยผมอ่ะผมมันก็เด้งขึ้นอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ยเฮ้ย เริ่มเลยไหม <laughs> ถึงฉันก็ หายตัวได้ นี่นะตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งตรงนู้นแล้วนะจากฝั่งตรงนู้นมาฝั่งตรงนี้ <laughs> นักเรียนครูเองแล้วคนนี้ใครล่ะ พี่เอ ที่นักเรียนชอบอะที่อยู่ใน ไอ้นั่นไง ไม่เห็นกันหรือไงนะ พี่ถอดดิพี่เอ ก็คือร่วมมือกันแกล้ง คือร่วมมือกันแกล้ง ได้ ครูเป็นครูพวกเธอนะเธอจะคิดมาแกล้งครูไม่ได้ เอ๊ะเราว่าเราโดนกันแล้วเลย เราขอไปแต่งชุดแป๊บนึง ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะเป็นพวกกระโปรงนะคะแต่ข้างหลังเป็นตูดนะคะ <laughs> อ่าเรียกง่ายๆไม่ เห็นปะ เราก็จะมาแว้นมอเตอร์ไซค์กันค่ะแต่ระหว่างทางนะคะ นะคะเราก็ไม่มีอะไรหรอกเออไปเถอะเสียเวลาจะตาย ไป ประเด็นคือเราต้องหันหน้าใช่ไหม ไปกันเลยจ้า ประเด็นคือยังไม่ได้ขับ เนี่ย เฮ้ยอันนี้คือเรือนี่หว่าที่มันโยกเยกโยกเยกอะแต่มันดูเหมือนเปลนะ โอ้มันโยกเยกแต่มันไม่ซึมน้ำนะเพราะมันเป็นพลาสติกใสเลยแล้วก็เป็น ข้างล่างเนี่ยมันจะมีฐานแต่เขาเอาฉานไปวางที่อื่น อืม อยากไปอ่ะ เนี่ยเนี่ยนักเรียนคนนี้ก็อยากไปอ่ะโห นี่นี่นี่เห็นอะไรป่ะดำๆอ่ะกลมๆอ่ะ นี่มันโยง เลย ใช้อันนี้แทน skill ขั้นเทพก่อนนะ คือเราหยุดนิ่ง แต่ยังไงมันก็ต้องเห็นอ่ะนะเราตอนเนาะ หันมามองแหมมองตาขวาง โกรธเหมือนโกรธเลยอ่ะ อ๋อเจ็บ หัน เราเป็นเรือลำเล็กสุดก็ได้แล้วให้นักเรียนไปลำเล็กกับพี่ที่พายเรือ เรามีที่พายเรือแล้วเรียบร้อยจ้าไม้ตีไม้พายเรือ เรียกได้เลยว่ามันคือไม้พายเรือของจริง คือเราได้พายเรือครั้งแรกอะ แล้วเราก็ไม่เคยพายอะ มันพายยังไงอะมันก็ไม่ไปอะ ติดปัญหาไม่ไปค่ะ วิปเริ่มไปแล้วเฮ้ยพี่เฮ้ยหนูน้ำแล้ว <laughs> มาครั้งแรกเลยนะอุ้ยมันไปเร็วอ่ะตรงนี้ลมมันไปเร็วอ่ะ อุ้ย เสร็จแล้วไปกันเลยจ้า มันเสียงมันสเก็ตบอร์ดเลยเวลามันลงน้ำอ่ะ สังเกต เนี่ยจริงๆมันมองแล้วมันทะลุน้ำใช่ปะแต่จริงๆมันไม่ใช่ไม่ได้มีน้ำหรอกพอดีว่ากล้องเราแค่มองไม่เห็นน้ำเพราะเราใส่ skill ใส่อันนั้นไม่ให้เห็นน้ำเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่เห็นน้ำมันก็จะเห็นพื้นข้างล่างเลย แต่ประเด็นคือน้ำมันมาจริงอะ แล้วเราเลยต้องพานักเรียนหนีไปก่อนไง เพราะว่า ถ้าอยู่นานต่อไปเนี้ย เดี๋ยวน้ำมันก็จะท่วมสูงขึ้นเพราะนักเรียนบางคนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น เออว่ายเป็นแหละแต่ว่า เดี๋ยวจมน้ำเพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยจมน้ำเดี๋ยวนักเรียนเขาลาออก ไป คือมันต้อง อันเนี้ยคือวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย เราต้องไปกลับอีกรอบนึงนะทุกคน เพื่อจะให้อุ้ยเปียกอะตัวจริงเปียก เวลาขึ้น ขึ้นบันไดก็ว่ายาก
ไม้กวาดเก็บไม่เอานะเอาไม้กวาด วางดีๆ
เอ้ย คือเราต้องเดินกลับไปอีกนะเนี่ยเราไม่มีที่พายแล้วนะอันนี้คือเราต้องไปเองเลยอะ เพราะว่าที่พายเขาใช้ ใช้ไปต่อของไม้ขวานแล้วก็เอามาหมดเลยตอนนี้นักเรียนก็ตามครูมาแล้วนะ ตอนนี้นะเราก็ขึ้นฝั่งได้แล้วแต่เราต้องกลับไปเอาสัมภาระต่างๆนะคะทุกคนก็คือพี่เขาให้ใช้สเก็ตบอร์ดอันนี้ที่โดนน้ำและเป็นไฟอะแต่ไม่แต่โดนน้ำแล้วไม่เป็นไร ไปจ้า ก็คือเราเป็นคนฝึก ฝึกนักเรียนให้เล่นเองแหละ นักเรียนจอดค่ะ เอาได้เลยหาถุงอะไรมาใส่ก็ได้ลูก ไม่มีอะไรแล้วลูกไปเร็ว เดี๋ยวน้ำท่วมสูงใครว่ายน้ำไม่เป็นน่ะไม่ต้องมานะ ไม่มีเวลาล้างแล้วลูก ห้ามไปห้องน้ำเดี๋ยวค่อยกลับไปที่บ้านอั้นไว้ก่อน เพราะว่า ป้าบอกว่าห้องน้ำน้ำท่วมเลย แต่แค่ในกล้องเนี่ยมันไม่เห็นน้ำเฉยๆแต่ถึงว่ามันจะเห็นแค่พื้นเปล่าๆใช่ปะเพราะว่ากล้องเราอะไม่สามารถเห็นน้ำได้แต่ถ้ากล้องเราเห็นน้ำได้เมื่อไหร่เราจะบอกทุกคนนะ โอ้ยเอาเท่าไหนก็เอาเท่านั้นเลย ไม่อย่างนะ ไม่ต้องทะเลาะไม่มีเวลาทะเลาะกันตอนนี้แหละลูก ใส่ทุกอย่างข ของตัวเอง ถ้าของตัวเองเนี่ยก็หยิบไป แต่ถ้าไม่ใช่ของตัวเองไว้นี่เลยปล่อยจมไปเลย ไปลูกไม่มีเวลาแล้วค่ะไป น้ำจะท่วมแล้ว เฮ้ย น้ำท่วมสูงมาก โอ้ย